นานาชาติเปิดโปงแผนลับกัมพูชาค่ะ เคลื่อนไหวภายในปกป้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์สุดกำลัง ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านของ UN ได้แฉขบวนการค้ามนุษย์ในกัมพูชา ที่บังคับคนไปทำงานในศูนย์หลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่มาจากประเทศในเอเชียรวมถึงไทย ถูกหลอกผ่านโฆษณางานบน Facebook TikTok ที่ให้เงินดีโบนัสเยอะที่พักฟรี แต่เมื่อเดินทางไปถึงจริงค่ะ กลับถูกยึดพาสปอร์ต และถูกบังคับทำงานหนักในศูนย์ปิดล้อม เหยื่อต้องนั่งทำงานหน้าคอม หลอกคนอื่นให้โอนเงินผ่านวิธีต่างๆ เช่นหลอกลงทุน หลอกรักหรือเว็บพนันปลอม แม้รู้ว่าผิดแต่ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำตามเป้าจะถูกลงโทษหนัก มีศูนย์หลอกลวงอย่างน้อย 17 แห่งในกัมพูชา เช่น สีหนุวิล พนมเปญ ปอยเปต โดยกลุ่มอาชญากรมีโครงสร้างชัดเจน ใช้เงินที่ได้มาซื้อเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ปิดปากสื่อค่ะ ล่าสุดหน่วยงานต่างๆจากหลายประเทศก็ออกมาเปิดโปงกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยล่าสุด Amnesty International ค่ะ หรือองค์การนิรโทษกรรมสากล เป็นองค์การพัฒนาเอกชนที่มีจุดประสงค์ในการค้นคว้าและดำเนินการป้องกันและยุติการทำร้ายสิทธิมนุษยชน และเพื่อแสวงหาความยุติธรรมสำหรับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิได้ออกมาเปิดโปงกัมพูชาเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาจงใจเพิกเฉยต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆ เช่น การค้าทาส การค้ามนุษย์ แรงงานเด็ก และการทรมาน ซึ่งกระทำโดยกลุ่มอาชญากรจำนวนมาก ในสถานที่ฉ้อโกงมากกว่า 50 แห่งทั่วประเทศ Amnesty International กล่าวในรายงานฉบับใหม่ที่เผยแพร่เมื่อวันนี้ ผู้หางานจากเอเชียและที่อื่นๆล้วนถูกหลอกล่อด้วยคำสัญญาว่าจะได้งานดีๆที่มีค่าจ้างดี ในค่ายแรงงานอันเลวร้ายที่ดำเนินการโดยกลุ่มอาชญากรที่มีการจัดตั้งอย่างดี ซึ่งพวกเขาถูกบังคับให้ฉ้อโกงภายใต้ภัยคุกคาม จากความรุนแรงในเศรษฐกิจเงาที่มีมูลค่าพันล้านดอลลาร์ ซึ่งหลอกลวงผู้คนไปทั่วโลก ผลการวิจัยของ Amnesty เผยให้เห็นถึงวิกฤตการณ์ที่น่าสยดสยอง ซึ่งทางกัมพูชาไม่สามารถหยุดยั้งได้มากเพียงพอ ความล้มเหลวของพวกเขาทำให้เครือข่ายอาชญากรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกมีความแข็งแกร่งขึ้น โดยมีผู้คนนับล้านได้รับผลกระทบจากการหลอกลวง ผลการค้นพบของ Amnesty บ่งชี้ว่ามีการประสานงานและอาจมีการสมคบคิดระหว่างหัวหน้าค่ายชาวจีนกับตำรวจกัมพูชา ซึ่งล้มเหลวในการปิดค่าย แม้ว่าจะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นมากมายภายในค่ายก็ตาม รายงาน 240 หน้าของ Amnesty ซึ่งรวบรวมประเด็นนี้ไว้อย่างครอบคลุมที่สุด ระบุสถานที่หลอกลวงอย่างน้อย 53 แห่งในกัมพูชา และสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิต 58 คนจาก 8 สัญชาติ รวมถึงเด็ก 9 คน Amnesty ยังได้ตรวจสอบบันทึกของเหยื่อจากสถานที่หลอกลวงในกัมพูชาอีก 336 ราย ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์หลบหนีออกจากสถานที่หลอกลวงได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับค่าไถ่จากครอบครัวนั่นเองค่ะ Amnesty International ได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่หลอกลวงทั้งหมด 53 แห่งใน 16 เมืองทั่วประเทศกัมพูชา ยกเว้นเพียงแห่งเดียวรวมถึงสถานที่อื่นๆที่คล้ายกันอีก 45 แห่ง ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นสถานที่หลอกลวงเช่นกัน อาคารหลายแห่งเคยเป็นคาสิโนและโรงแรมที่แก๊งอาชญากรส่วนใหญ่จากประเทศจีนนำมาใช้ประโยชน์ใหม่ หลังจากที่กัมพูชาสั่งห้ามการพนันออนไลน์ในปี 2562 ค่ะ ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะออกแบบให้ขังคนไว้ข้างในโดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ลวดหนามรอบกำแพงและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก โดยมักจะพกกระบองช็อตไฟฟ้า และในบางกรณีพกอาวุธปืน ผู้รอดชีวิตรายงานว่าไม่สามารถหลบหนีได้ ผู้รอดชีวิต 40 คนจากทั้งหมด 58 คนที่สัมภาษณ์เคยถูกทรมานหรือถูกปฏิบัติอย่างไม่ดี ซึ่งส่วนใหญ่มักจะทำโดยผู้จัดการค่าย ค่ายบางแห่งมีห้องเฉพาะซึ่งมักเรียกว่าห้องมืด ซึ่งเป็นสถานที่ที่กำหนดไว้สำหรับการทรมาน ผู้ที่ไม่ได้ทำงานหรือไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการทำงาน หรือผู้ที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ รัฐบาลอ้างว่าได้จัดการกับวิกฤตการณ์หลอกลวงผ่านคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์และหน่วยงานเฉพาะกิจระดับรัฐมนตรีหลายหน่วย ซึ่งได้กำกับดูแลการช่วยเหลือเหยื่อจากสถานที่ต่างๆของตำรวจ อย่างไรก็ตามสถานที่หลอกลวงมากกว่า 2 ใน 3 ที่ระบุไว้ในรายงานยังคงดำเนินการต่อไป แม้ว่าตำรวจจะเข้าตรวจค้นและช่วยเหลือเหยื่อแล้วก็ตาม ที่สถานที่แห่งหนึ่งในโบตัมสกอร์มีรายงานการค้ามนุษย์อย่างแพร่หลายในสื่อ และตำรวจได้เข้าไปแทรกแซงหลายครั้งเพื่อช่วยเหลือเหยื่อ แต่สถานที่ดังกล่าวยังคงเปิดอยู่ ความล้มเหลวของตำรวจเกิดจากการร่วมมือหรือการประสานงานกับหัวหน้ากลุ่มอาชญากรรม ตัวอย่างเช่นในการกู้ภัยหลาย ๆ ครั้ง แทนที่จะเข้าไปในกลุ่มอาชญากรรมและทำการสืบสวน ตำรวจจะพบกับผู้จัดการหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ประตูทางเข้า จากนั้นพวกเขาจะได้ตัวบุคคลที่โทรเข้ามาขอความช่วยเหลือ จากนั้นธุรกิจก็ดำเนินต่อไปตามปกติค่ะ เรียกง่ายๆว่าตำรวจกับภายในร่วมมือกันนั่นเองนะคะ ในกรณีอื่นๆค่ะ ผู้รอดชีวิตหลายคนกล่าวว่า พวกเขามักจะถูกลงโทษด้วยการทุบตี หลังจากที่พวกเขาเนี่ยแอบไปขอความช่วยเหลืออย่างลับๆ ที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ถูกเปิดเผยโดยหัวหน้าตำรวจค่ะ ผู้รอดชีวิตชาวเวียดนามคนหนึ่งบอกกับ Amnesty International ว่าตำรวจทำงานให้กับค่าย และจะรายงานคำร้องขอความช่วยเหลือกลับไปยังหัวหน้าค่าย ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากคอมเพล็กซ์มักถูกควบคุมตัวในศูนย์กักกันคนเข้าเมืองในสภาพที่ย่ำแย่เป็นเวลาหลายเดือน โดยที่ทางการกัมพูชาล้มเหลวในการยอมรับพวกเขาในฐานะเหยื่อของการค้ามนุษย์ และไม่ได้ให้การสนับสนุนพวกเขาตามที่กฎหมายระหว่างประเทศกำหนด ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้จับตาดูบุคคลอื่นๆที่ออกมาพูดเกี่ยวกับกลุ่มที่หลอกลวง นักปกป้องสิทธิมนุษยชนและนักข่าวหลายคนที่ทำงานเกี่ยวกับประเด็นนี้ถูกจับกุม ขณะที่สำนักข่าว Voice of Democracy ถูกปิดตัวลงในปี 2023 โดยดูเหมือนว่าจะเป็นการตอบโต้ที่รายงานเกี่ยวกับวิกฤตการหลอกลวงดังกล่าว Amnesty International ส่งผลการค้นพบไปยังคณะกรรมการ NCCT ซึ่งตอบกลับโดยแบ่งปันข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับการแทรกแซงในสถานที่ต่างๆ โดยไม่มีข้อมูลใดที่ชี้แจงว่ารัฐได้ระบุสืบสวน หรือดำเนินคดีกับบุคคลที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนอกเหนือจากการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือไม่นอกจากนี้คณะกรรมการ NCCT ยังไม่ตอบสนองต่อรายชื่อสถานที่หลอกลวง หรือสถานที่น่าสงสัยของ Amnesty International อีกด้วย ขณะที่ทางด้านของบิ๊กหวานค่ะจเรตำรวจแห่งชาตินะคะได้เผยว่ากัมพูชาไม่ร่วมมือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เตรียมประสานนานาชาติกดดันจ่อดำเนินคดีเจ้าของตึก 18 กับ 25 ชั้นฐานปฏิบัติการในปอยเปตค่ะ